สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วัฒน์สายบันเทิงครับ อ่ะหลังจากฝนตกมาสองเทื่อแล้วครับ มาไถนาหุดครับวันนี้ อยู่กับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอ พี ครับผม มันสิไถแบบใดล่ะครับนี่ ไถแบบบ่จูดเฟืองไหม ถ้าหน้าเราอัดเฟืองแล้วก็ ก็ดีแน่ ก็ไถง่ายขึ้นมาแหน่นิดนึง เบิ่งนี่ครับตัวสิไถแล้ว มันสิได้จั่งใดล่ะ ไถบ่ได้เด้ครับนี่ จูดก็บ่ได้เบิ่งนี่ถ้าดันมากองไว้จั่งซี้ เห็นบ่ล่ะ ถ้าเฟืองหนาๆเนี่ยมันสิไถเข้าได้จั่งใด โอ้ยข้อยล่ะบ่เข้าใจ เพิ่นว่าให้ไถกลบเฟืองเลยเพิ่นว่า โอ้ยตายตาย ไถได้อยู่ แต่ไถแล้วมันก็บ่เป็นตาเอาเดะล่ะ ไถแล้วค้างเฟืองอยู่ นี่ นี่ดันเฟืองออกแล้วก็ไถ โอ้ยมื้อนี้บ่ได้งานหรอกครับนี่ ปกตินี่บ่ สิบห้าไร่นี่แล้วล่ะครับบัดนี้ถ้ามาแต่เช้านี่ มื้อนี้เราจะได้นาจักไร่นี่ไถนาได้ ประมาณหกเจ็ดไร่ ไถอยู่แต่เช้าเลยนี่ครับ ไถบ่ได้ติล่ะ มีแต่ไอ้เฟือง เสืออามดันเฟืองออกมาก่อน ไถก็คือสิไถบ่ได้ดอก นี่อัดเฟืองไปเลยครับแต่ว่าแถวต้นไม้รถอัดเฟืองเขาก็ อัดไปบ่เบิด คุณครับถ้าห้องๆแน่น่ะเฟืองหนาๆน่ะโอ้ยจบเลย นี่ดันมากองไว้นี่ แถวนี้มันเป็นนาโล่งครับ เขาให้ไถไว้แต่หัวปี ถ้าพอฝนมานี่ก็เฮ็ดหยังบ่ทันอีก หว่านข้าวบ่ออกอีก น้ำหลายอีก นาแปลงนี้ก็สิบกว่าไร่ สิบเจ็ดไร่ ไถสองมื้อครับ นาสิบเจ็ดไร่ ปกติก็ไถมื้อเดียวก็แล้วละ ก็เป็นแบบนี้ติล่ะนี่ โอ้ ข้อยละเงิดหลาย ตายติแบบนี้ บ่ได้งาน เปลืองน้ำมันพร้อมเดะนี่ จ้างเท่าใด สองร้อยห้าสิบส่ำเก่า นี่ เขาบ่ได้คิดให้เพิ่มเดะ คือว่าล่ะครับ รถมีงวดครับ เลือกงานบ่ได้ ยากก็ต้องเฮ็ด นี่ ถอยดันถอยดันแนวนี้ โอ้ย เปลืองน้ำมันไปคือกัน เอา เอากองไว้นี่ล่ะ ให้เจ้าของนาเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดตั่ว จูดเอาติ เป็นจั่งใด บ่จูดก็เอาไว้นี่ล่ะ ท่ามันเน่า เบิ่งนี่ครับ ตัวนี้ไถไว้มื้อเช้านี่ นี่เขาไถไว้มื้อเช้า เฟืองก็กองอยู่นี่ ดี ตัวนี้เขาอัดเฟืองออก อัดเฟืองออกมันก็ไถได้อยู่ นี่ ตรงที่เขาอัดเฟืองออกเบิดนี่ กองอุยุนั่นแหล้ว โอ้ย ห้องกลางเบิ่ง บ่แม่นงูลอยน้ำบ่เนี่ย มาตรฐานคือเก่า อิหยังอีกหมอนั่น โอ้ เบิ่งพู้น ดันคักดันแหน่ โอ้ยใส่อยู่จนวิน มึง จะเฟื่องไว้ต่อย ก็มี ปั่นคันหน้าให้เพิ่นนำแหน่ล่ะครับ ก็สาไว้นำแหน่ เสียเวลานำเฟื่องนำแหน่นี่ล่ะ สิได้จั่งใดล่ะ เบิ่งพุ่นฟังพุ่นเขาไถอยู่แล้วเบิดแล้วพุ่นขาวจนผ่าน อาม อาม ดันมาไว้แจนี่รถเนี่ย นี่ดันมาไว้แจกระแทกนี่รถดันเฟืองมาไว้พี่รถ ทรมานทรกรรม ดันตัวนี้มาเลยนี่ดันตัวนี้มา พอละพอละแค่นั้นละ เอาหมาเสียแจกระแทกไปก่อน พอสิได้ไถเนี่ย โอ้ มันละบ่แม่นของง่ายเด้อ เจ้าของนาก็ว่าบ่เป็นหยังอยู่แต่ว่ายามหว่านข้าวติมัน มันไถบ่ลงมันก็ มันก็หว่านข้าวบ่ออกแล้วค้างหญ้าเทะเลออยู่นั่นแหล้ว อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้มาจมให้ฟังซื่อๆดอก ยากนำเฟืองนี่ พี เอ็ม สองจุดห้าอิหยังเพิ่นบุ อ่ะสำบายดีสวัสดีครับ